เรื่อง fake news ค่ะแบบเพื่อนโยไปเจอแบบว่าเหมือนเป็นข่าวที่แบบว่าสร้างความเสียหายให้เราข่าวเท็จเรากลัวว่าเอ้ยมันจะเป็นแบบมิจฉาชีพอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะก็เลยเพื่อความสบายใจปรึกษาทางค่ายปรึกษาทางผู้จัดการก็มาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้หน่อยแล้วพี่ๆตำรวจก็อยากที่จะแบบให้เดินทางมาแจ้งความด้วยตัวเองเพราะว่าเผื่อที่จะได้เป็นเหมือน
อืม อืม
awareness ให้กับประชาชนทั่วไปว่าถ้าเห็นอะไรแบบนี้จะได้รู้ว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้ใครเผลอกดลิงก์เข้าไปเชื่อในพวก fake news อะไรอย่างเงี้ยเงินอาจจะหายก็ได้อะไรเงี้ยมันจะมีพวกบางประเภทที่เหมือนเอา
อืม
quote คำพูดที่บอกว่าเอ้ยเราเป็นคนพูดคำพูดแบบนี้แบบนี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้พูดอะไรเงี้ย
อืม ล่าสุดอันนี้ได้มีการคลิกไปดูไหมครับว่ามันคือเว็บอะไร
ไม่กล้าคีค่ากลัวตังหายคือ
เออ <laughs>
เพื่อนโยเป็นคนเจอแล้วเขาบอกว่าพยายามจะหาต้นตอหรือเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะเขาก็ไม่กล้าที่จะกดเข้าไปจริงๆเพราะกลัวแบบเอ้ยเดี๋ยวมันเป็นมิจฉาชีพดูดเงินเราไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีเพราะเห็นเหมือนเขาก็ยิงแบบยิงสปอนเซอร์ยิง ad อย่างเงี้ย
อืม อื ม
นิวที่ว่ามีเอี่ยวเรื่องเว็บพนันออนไลน์บ้างหรือยังคะตอนนี้
อุ้ยมีปะ
<chuckles>
ไม่
เออไม่กล้ากดเข้าไปดูเลย
รู้ ไม่รู้ไม่กล้ากดจริงๆไม่รู้ค่ะเอาเป็นว่าระวังละกันใช้ชีวิตกันด้วยความระวังละกันค่ะ
เออ อืม